ครับช่วงนี้อากาศเย็นนะฮะทั่วประเทศเลยแล้วก็ถือว่าอากาศหนาวลดฮวบล่าสุดเนี่ยมีผู้เสียชีวิตจากอากาศหนาวเป็นรายแรกแล้วนะครับเป็นคุณลุงวัย 69 ปีครับเดินตกร่องน้ำท่ามกลางอากาศหนาวจัดส่วนอีกคนในวัย 53 ปีคนนี้ยืนปัสสาวะอยู่หน้าบ้านแล้วหลังจากนั้นน่าจะทนความหนาวไม่ไหวเสียชีวิตนะครับ ดูที่แรกกันก่อนครับอยู่ที่พื้นที่บ้านปราสาทอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสุขอายุ 69 ปีครับนอนหงายอยู่ข้างโอ่งน้ำข้างบ้านในสภาพสวมกางเกงในตัวเดียวตามร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายก็คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า 4 ชั่วโมงห่างจากศพประมาณ 50 เมตรบริเวณริมคลองน้ำก็พบเสื้อผ้าเปียกน้ำของผู้ตายกองอยู่ใกล้กับรั้วลวดหนามริมถนนใกล้กับคลองลักษณะแบบนี้นะครับ นางอัมพรวัย 51 ปีเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นคนเจอศพเนี่ยเล่าบอกว่าช่วงประมาณ 4 ทุ่มของเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงเหมือนคนมารื้อค้นอยู่บริเวณที่พบศพตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นแมวครับประกอบกับเมื่อคืนเนี่ยอุณหภูมิมันลดไปเหลือ 13 องศาเซลเซียสเหมือนต่างประเทศเลยนะหนาวนะครับมันหนาวมากก็เลยไม่อยากออกไปดู พอตื่นเช้าเลยออกไปกวาดหน้าบ้านเห็นถุงปุ๋ยคลุมวัตถุบางอย่างอยู่นะครับก็เลยหยิบออก ก็ถึงกับเข่าอ่อนครับเพราะว่าเห็นคนนอนอยู่ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ ส่วนทางด้านชายนะครับอนายชายวัย 60 ปีเป็นน้องชายของผู้เสียชีวิตเล่าว่าพี่ชายตาบอดมากว่า 10 ปีแล้วนะครับใช้ชีวิตอยู่คนเดียวคืนเกิดเหตุคาดว่าพี่ชายน่าจะเดินกลับบ้านแต่พลาดตกคลองส่งน้ำพยายามจะช่วยเหลือตัวเองและคงจะรีบถอดเสื้อผ้าออกเพราะว่าอากาศหนาวจัดพยายามหาที่พึ่งคลายหนาวก็เลยคลานไปบ้านหลังดังกล่าวแต่ว่าไม่มีใครออกมาครับ ก็เลยตัดสินใจเนี่ยเอาถุงปุ๋ยมาคลุมร่างไว้ก่อน แต่ถุงปุ๋ยก็ไม่สามารถที่จะคลายหนาวได้สุดท้ายเนี่ยน่าจะน็อกเสียชีวิตครับ
ไอ้คาตรงนี้เลยนี่รอยนี่
โอ้ คือคานขึ้นมาจากสระไอจากคลองเนี่ยเนาะ
ครับเพราะตาแกมองไม่เห็นแล้วสงสัยมานั่งถอดเสื้อผ้าตรงนี้เลยนี่
เออ
แล้วแกก็คลานไปโดนลวดนู่นคลานไปถึงนู่น
โอ้ไปบ้านตรงนู้น
ครับแล้วไปตายตรงนั้นเลยใส่ช็อกเลยเอาซอปุ๋ยคลุม
โอ้
ยังไงกอดมืออย่างนี้เลยเนาะ
ส่วนอีกรายครับอยู่ที่บ้านกอกอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาผู้เสียชีวิตชื่อว่านายประเวศอายุ 53 ปีอยู่บ้านเลขที่ 133 นะครับปรากฏว่าไปเจอนอนหงายอยู่ในสวนหน้าบ้าน โดยสวมเสื้อยืดแขนยาวกางเกงขายาวมือทั้งสองข้างเนี่ยกำแน่นอยู่ที่ตรงหน้าอกตามร่างกายไม่เจอร่องรอยถูกทำร้ายก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 10 ชั่วโมง นายสังวานระเบียบธรรมวัย 78 ปีครับนางสังวานนะครับเป็นภรรยาผู้ตายเนี่ยบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นสามีใหม่นะครับแต่งงานอยู่ด้วยกันมาหลายปีไม่มีโรคประจำตัวแต่ว่าชอบกินเหล้าเป็นประจำครับ ปกติเนี่ยสามีจะนอนอยู่ที่ชั้นบนของบ้านส่วนตัวเองนอนชั้นล่าง ในช่วง 2 ทุ่ม เมื่อวานนี้เห็นสามีเดินออกไปปัสสาวะที่สวนตรงข้ามบ้าน และเขาก็ทำท่าประจำเนี่ยเพราะว่าไม่ชอบเข้าห้องน้ำนะก็ทำแบบนี้ประจำจนมารู้ตัวอีกทีเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในสวนครับ ตนก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตคิดว่าสามีคงจะหนาวตายจากอากาศที่หนาวเย็นแล้วก็มีลมพัดแรงครับ
จ้ะ
แกป่วยแกมีโรคประจำตัวไหม
ไม่ป่วยไม่ไอเลยก็กินเราธรรมดากินประจำอยู่ดอกลูกเราน่ะนะ
อื ม ครับ ก็ไม่ได้ติดใจสงว่ามีคนมาทำร้ายอะไรติดใจอะไรไหมครับ ไม่มี
แต่ก็มีเคยมีไอ้กับใคร
ถ้ากินไอไม่เคยมีเรื่องมีราวไอ้ใกล้ๆไม่มีเลย
อืม อืม
ปากก็ยังมีขอยากปากกับ
ครับ
มันเฉยๆ
ใคร
มันเกี่ยวกับอากาศหนาวไหมยายเกี่ยว
ก็ว่างั้นแต่ว่ามันไปเหี่ยวมันเคยไปเหี่ยวกันนั่น
อืม
คือจีไปนอนหนาวดื่นใบไผ่ลมนอนรับตายเหรอ
อ๋อ ครับครับครับ
นอนไหนไหนอยู่นั่นแหละ
เอาไงนาอยู่อย่างนี้
ช่วงนี้ลดเยอะจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างในกรุงเทพเองก็ถือว่าเย็นมากๆเห็นบอกพรุ่งนี้
ค่ะ เมื่อเช้า
เมื่อเช้าเท่าไหร่นะ18
18
ค่ะ พรุ่งนี้ก็ประมาณ 16-17 นะคะ ส่วนพื้นที่ยอดดอยนี่มีเลขตัวเดียวนะคะ
ครับ
ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงอากาศหนาว
นะ